อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนที่จะได้เข้ามาพร้อมใจกัน ที่จะสงบจิตสงบใจ อ่านพระคัมภีร์ในเวลาเช้าของทุกๆวัน และ อธิษฐานทูลต่อพระองค์ และป่าวประกาศพระวจนะของพระเจ้า พระบิดาเจ้าข้าลูกขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคน อิสยาห์บทที่สิบสองข้อสองดูสิพระเจ้าเป็นความรอดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะวางใจและไม่กลัว เพราะพระยาเวห์คือพระยาเวห์ เองทรงเป็นกำลังและบทเพลงของข้าพเจ้า และพระองค์ทรงเป็นความรอดของข้าพเจ้าแล้ว ลูกาบท ที่สิบข้อสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสตอบนางว่ามาธา มาธาเอ๋ย เธอกระวนกระวายและร้อนใจหลายอย่างเหลือเกิน สิ่งที่จำเป็นนั้นมีเพียงสิ่งเดียว และมารีก็เลือกเอาส่วนที่ดีนั้นไปใครจะชิงเอาไปจากเธอไม่ได้ สดุดีบทที่สามสิบสองข้อแปดเราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไปเราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้าและเฝ้าดูเจ้าอยู่เสมอ อาเมน ให้เรามาฟังในข่าว ประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำข้าพระองค์ พระบิดา จะ พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้มาสั่งสอนข้าพระองค์ องค์ที่ปรึกษาคือพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสอนสิ่งทั้งปวงแก่ข้าพระองค์และจะให้ข้าพระองค์ระลึกนึกถึงทุกสิ่งที่พระเยซูได้ทรงกล่าวไว้ พระวิญญาณแห่งความจริงจะทรงนำข้าพระองค์ไปสู่ความจริงทั้งมวล พระองค์จะไม่ตรัสโดย ลำพังพระองค์เองแต่จะตรัสทุกสิ่งที่ทรงได้ยินพระองค์จะทรงแจ้งแก่ข้าพระองค์ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยข้าพระองค์เพื่อให้ รู้ว่าควรจะอธิษฐานอย่างไร ขอทรงสอนให้ข้าพระองค์ทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ขอพระวิญญาณ ประเสริฐของพระองค์ทรงนำข้าพระองค์ไปตามวิถีอันราบเรียบพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำข้าพระองค์เพราะว่าข้าพระองค์เป็นบุตรของพระเจ้า อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตาสถิตอยู่กับลูกทุกคนพระองค์จะคอยตักเตือนสั่งสอนเราเหมือนพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะให้มาสั่งสอนพวกเราทุกคนมีอะไรก็ พระองค์ทรงตรัสว่าให้ปรึกษาพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เรานั้นอธิษฐานทูลต่อพระองค์ไม่ว่าสิ่งใดที่เรา จะทำอย่าทำโดยลำพัง ขอให้ทุกคนนั้นได้เชื่อมั่นในพระองค์ที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งพระองค์ทรงเป็นพระบิดาของเราที่รักและหวงแหนพวกเรา พระองค์ทรงเป็น พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะคอย สั่งสอนแก่พวกเราทุกๆคนพระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตาคอยสั่งสอนและคอยตักเตือนและเดินไปกับทุกคนเสมอลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ พี่น้องคะแม่หนูจะขอ คำอธิษฐานของพระเยซูที่ตรัสสอนพวกเราในการที่จะอธิษฐานนะคะขอให้ทุกคนตั้งใจฟังนะคะ ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ขอให้เป็นไปตามพระทัยพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลกขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในกาลวันนี้และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้นและขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้ายเหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมนในมัทธิว บทที่หกข้อเก้าถึงสิบสามนะคะก็พระองค์ได้ทรงเมตตากับเรา แนะนำสอนให้เรารู้จักการอธิษฐานก็ขอให้ทุกคนนั้นที่จะ อธิษฐานก่อนที่จะ ทานอาหารหรือว่า ไปไหนมาไหนก่อนจะออกจากบ้านเราก็ควรจะอธิษฐานขอพระพรจากพระองค์ที่จะคุ้มครองพวกเราลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงเมตตา ตักเตือนสั่งสอนและหาคำ มาสอนให้ลูกทุกคนที่จะเชื่อและเดินตามทางของพระองค์ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ